ตรังแชนแนล ชมแล้วภาคภูมิใจ ทีวีของคนตรังเราเอง
ตรัง เมืองคนใจกว้าง สร้างแต่ความดี เมืองพระยารัษฎา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกศรีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา บนผืนแผ่นดินฝั่งทะเลตะวันตก ดินแดนที่มีชายฝั่งยาวถึง 119 กิโลเมตร พื้นที่ราบสลับเขาหินปูน อยู่ระหว่างภูเขาและทะเล เมื่อเริ่มฤดูแห่งลมร้อน ไม้ดอกสีม่วงคราม นามศรีตรัง เริ่มชูช่อดอกสะพรั่ง และปลิวโปรย ราวจะทักทายผู้มาเยือน นี่คือมนต์เสน่ห์ของเมืองตรัง ดังคำกล่าวที่ว่า ชาวตรังใจกว้าง สร้างแต่ความดี ตรังแชนแนล สถานีทีวีดาวเทียม อีกความบันเทิงแห่งใหม่ในบ้านคุณ กับช่องทีวีดาวเทียมคุณภาพ ทางสถานีดาวเทียมจานส้ม IPM เรามีรายการที่สร้างสรรค์มาเพื่อท่านผู้ชม ผลงานที่หลากหลาย ครอบคลุม ชัดเจนในทุกรูปแบบ ในการผลิตสื่อสร้างสรรค์รายการ มุ่งมั่นและพัฒนาคุณภาพของทุกชิ้นงานอย่างต่อเนื่อง เข้ม ข้น ค้นทุกประเด็น เค้นทุกคำ สาระบันเทิงครบรูปแบบ แปลก ท้าทาย ดุ
โดนแล้วโดนแล้วเราหลังซาโดนเยอะหลังซาต้อยหลังซาต้อยหลังซาต้อยนาทีนี้หลังซาต้อยแล้ว
เด็ด เผ็ด มัน ทั้งหมดนี้เราได้คัดสรรและรวบรวมไว้แล้ว ในรายการเล่าข่าวชาวบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้าน
เราจะพาคุณไปตะลุยกับกิจกรรม และงานสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองตรัง
เล่าข่าวชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะเด็กเกี่ยวใจกาโนนาปักกินน้ำกินเนตไปแล้วนะคะปล่อยใจมั่งแรงมากนี้ลิบเล็ดลุดลุดเลยก็ลุดเม็ดแล้วนะคะ
การเมือง เศรษฐกิจ ความเคลื่อนไหวของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน การส่งเสริมความรู้แก่ชุมชน สนับสนุนทุกกลุ่มอาชีพ ทุกผลิตภัณฑ์ในชุมชน วิถีชีวิตของชาวตรัง ภูมิปัญญาชาวบ้าน แนวคิด การปฏิบัติศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น รายงานความเคลื่อนไหวด้านกีฬา ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และเรื่องแปลกแต่มีอยู่จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ ภาพจริง เหตุการณ์จริง ที่คนตรังต้องตะลึงทุกวันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้าน ทางช่องตรังแชนแนล เราพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่สื่อสร้างสรรค์เพื่อคนตรังอย่างแท้จริง ตรังแชนแนล ชัดจริง คุ้มจริง ต้องจานส้ม IPM